จากคำพูดของอาจารย์ดุลยวัฒน์พุทธคยา CEO ของ The Sun Academy TSA และวิจาน Group VG ที่กล่าวว่า นี้เป็นคลิปการจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสมือนจริงในรูป สามดี สามดี earthquake simulations ที่จำลองภาพการเกิดแผ่นดินไหวที่ เจ็ดจุดแปด ริกเตอร์ ในเวลาของคลิปที่เวลา สองจุดห้าสี่ นาที และอีกภาพที่เวลา แปดจุดหนึ่งสาม นาทีที่ สิบสอง ริกเตอร์ โดยตึก สิบหก ชั้นเริ่มพังลง แต่อาคารใต้ดินที่ลึกลงไป สี่ ชั้น และหัวรถจักรรถไฟที่อยู่ใต้ดิน แค่โดนสะกิดแบบเขย่านิดๆ ดังนั้นผมจึงมั่นใจว่าสิ่งปลูกสร้างใต้น้ำจะไม่มีผลกระทบจากแผ่นดินไหวมากเท่าใดนะ หรือมีผลกระทบไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์บนแผ่นดินไหวที่ เจ็ดจุดแปด ริกเตอร์ จากคลิปนี้เป็นการทดสอบแผ่นดินไหวเป็นการทดสอบระหว่าง เจ็ด เก้า สิบ สิบสอง ริกเตอร์ ซึ่งผมได้รวบรวมคลิป สามสิบ คลิปเพื่อไว้ศึกษาผลกระทบในหลายด้านและ เป็นเครื่องอธิบายแก่ผู้ลงทุนผู้ลงทุนย่อยผู้สนใจและอื่น ๆ และรวมไปถึงผู้ที่มีคำถามเรื่องผลกระทบสิ่งปลูกสร้างใต้น้ำจากแผ่นดินไหว และนี้คือการแสดงว่ามีความปลอดภัยของคนและสัตว์เลี้ยง บนสิ่งปลูกสร้างบนเกาะเทียมสูง สิบ เมตร และสิ่งปลูกสร้างใต้เกาะเทียมหรือใต้น้ำ ท้ายนี้ผมขอโม้หน่อยว่าผมต้องเป็นคนละเอียดและรอบคอบหน่อยครับ เป็นนิสัยประจำตัวไม่ค่อยดีนักห้ามเลียนแบบคุณลุงนะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ค่ะ จากน้องแอลเรียนพยาบาลที่ใกล้เรียนจบแล้ว ค่ะ